สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้ก็จะพูดถึงศึกแห่งศักดิ์ศรีคู่มวยที่แฟนมวยรอคอยจะได้เจอกันแล้ว ระหว่างตะวันฉายจะรีแมตช์กับโจณัฐวุฒิเป็นภาคที่ 2 นะฮะ ในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ โดยตะวันฉายก็ได้เผยกับนักข่าวให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าสภาพร่างกายของผมตอนนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน ผมซ้อมอยู่ตลอด ความมั่นใจไฟต์นี้ 100% ครับ ไฟต์ที่แล้วที่เจอกับพี่โจต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งกติกานั้นพี่เขาถนัดกว่านะครับ แต่มาต่อยไฟต์นี้เนี่ยมันเป็นกติกามวยไทยมันเป็นทางของผม เป็นกติกาที่ผมถนัดบ้าง บทเรียนที่ได้จากการเจอกันไฟต์แรกคือผมประมาทพี่เขามากเกินไปจุดแข็งเขาถนัดกติกาคิกบ็อกซิ่งมากกว่าผม และออกหมัดเป็นชุดได้ดี รูปเกมบนเวทีไฟต์นี้ผมมองว่าไม่มีอะไรแน่นอนในใจผมไม่อยากจะให้ครบ5ยก แน่นอนว่าผมไม่อยากเป็นผู้แพ้ และผมไม่อยากผิดหวัง ผมมีแผนในใจแล้ว แต่ไม่ขอบอกตอนนี้ขอเอาไว้ก่อนของจริงไว้รอดูบนเวทีดีกว่าครับ โดยซาดาราก็ได้มั่นใจในสภาพร่างกายของเขานะฮะว่าตัวเองซ้อมดีไม่มีสะดุดอยู่ค่ายตลอดอาจจะมีสลับไปซ้อมที่ยิมบ้างนะฮะไปทำร่างกายที่ยิมดูร่างกายตอนนี้แน่นปึกมากๆฮะและล่าสุดเนี่ย ตะวันฉายก็ได้เรียกพี่ชายที่แสนดีอย่างปตท.มาปั้มให้นะฮะมาเป็นคู่ซ้อมคู่ปั้มให้เอารับรองไอ้แก่งทั่วแผ่นแน่นอนนะฮะไฟนี้ ถ้าดูจากการฟิตซ้อมของตะวันฉายเรื่องแข้งเนี่ยเขาเน้นอยู่แล้วนะฮะแต่จะเน้นเป็นพิเศษนั่นก็คือศอกศอกนี่แหละจะเป็นอาวุธทีเด็ดของตะวันฉายที่จะเอาไว้เผด็จศึกโจณัฐวุฒิในไฟต์นี้นะฮะถ้าโจณัฐวุฒิประมาทตะวันฉายหรือมีจังหวะที่เผลอที่พลาดเนี่ยอาจจะโดนศอกของตะวันฉายมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าศอกของตะวันฉายเนี่ยก็ทำงานมาหลายไฟต์แล้วนะฮะจะสังเกตได้ว่าที่เขาได้แชมป์โลกเนี่ยมันก็มาจากศอกมาจากแข้งของตะวันฉายนี่เลยฮะเป็นอาวุธทีเด็ดของเขา ส่วนโจณัฐวุฒิก็ให้สัมภาษณ์ยอมรับแบบแมนๆว่าไฟต์แรกที่เจอกับตะวันฉายแล้วที่แพ้เพราะหมดแรงก่อนนะฮะเพราะว่าไฟต์นั้นนะเจ้าตัวซ้อมน้อยนะฮะเป็นมวยแทนไม่ค่อยมีเวลาเตรียมตัวยกที่3ยกสุดท้ายแบตเตอรี่มันเหลือน้อยผมรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างแต่แบตเตอรี่มันไม่พอนะฮะไม่แปลกใจเลยว่าไฟต์แรกที่แกบินมาจากอเมริกาว่าแกซ้อมน้อยมีเวลา เพียงแค่3วันนะฮะแต่ก็เล่นซะตะวันฉายเกือบร่วงเหมือนกันเกือบไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะ แต่ดูจากสีหน้าแววตาของโจณัฐวุฒิเนี่ยเขามุ่งมั่นและตั้งใจมากๆฮะว่าไฟนี้จะมาพิชิตตะวันฉายให้ได้เพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างจะเยอะเลยเพราะว่าบอสชาตรีเนี่ยประกบให้คู่นี้เจอกันตั้งแต่ต้นปีแล้วนะฮะโอ้โหมันไม่มีข้อแก้ตัวไม่มีคำคอรหาแล้วเพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างจะเยอะทั้งคู่นะฮะดูซิว่ามาเจอกันไฟนี้จะเป็นอย่างไรโอ้โหร่างกายการเตรียมตัวฟิตซ้อมมันดีทั้งคู่เลยนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่วิธีการชกและการแก้เกมบนเวทีว่าทั้งคู่จะมีวิธีการชกอย่างไรจะมาในรูปแบบไหน เพราะว่ามันเป็นกติกามวยไทย 5 ยก ยกละ3นาทีนะฮะมันเป็นหนังม้วนยาวนะฮะมันเป็นเกมยาว มันอยู่ที่วิธีการถนอมแบตในร่างกายของทั้งคู่ว่าแบตในร่างกายเนี่ยจะยืนอยู่ครบทั้ง 5 ยกหรือเปล่าหรือว่า ทั้งคู่เนี่ยอาจจะพลาดของมันโดนกันได้นะฮะใครพลาดใครเผลอก็มีการหล่นได้ทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเป็นหนังเกมยาวครบ 5 ยกเนี่ยผมมองว่าตะวันฉายจะมีโอกาสเบียดชนะคะแนนไปได้นะฮะแต่ถ้าใครโดนก่อนเนี่ยมันก็มีโอกาสหล่นได้ทั้งคู่นะฮะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ผมก็เชื่อว่าตะวันฉายเนี่ยน่าจะผ่านไปได้นะฮะน่าจะ เอาตัวรอดไปได้น่าจะเอาชนะโจณัฐวุฒิไปได้นะฮะนี่คือมุมมองส่วนตัวของผมนะส่วนแฟนมวยคิดกันอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะติดตามข่าวสารวงการมวยไทยรวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมไปติดตามกันได้ที่ @pk24 @pk24 อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม